วัสดีนะเกี้ยมอี โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนหนังสือกันนะ อ้าว เด็กๆทุกคนมานั่ง เฮ้ย ฉันอยากนั่งโต๊ะสีเหลือง เฮ้ย ฉันอยากนั่งตรงกลาง เฮ้ย ผมอยากนั่งโต๊ะสีฟ้า จะทันไหม ฉันจะต้องไปจอง ฉันต้องไปก่อน งั้นฉันนั่งตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ พอดีเป๊ะเลยแฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้วันศุกร์ สีอะไรคะ สีชมพู มันคือสีฟ้าต่างหาก ใช่ใช่ สีฟ้า สีฟ้า ฉันว่าสีฟ้านะ สีชมพู สีฟ้าไงล่ะ มันคือสีชมพู ใช่ไหมน้องแบท ใช่ มันคือสีชมพูต่างหาก มันคือสีฟ้า ใช่ใช่ สีฟ้า สีฟ้าจ้ะ ได้เรียนเรื่องสีของแต่ละวันบ้างไหมเนี่ย โอ้ย อะไรมันคือสีชมพู สีฟ้า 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 สีชมพู สีชมพู ไม่จริง มันคือสีฟ้า ใช่ไหมทุกคน ใช่ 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 พอเถอะนักเรียน แค่เรื่องวันเอง มันสีฟ้าจ้ะ เห็นไหมพวกเราตอบถูกใช่ไหมเพื่อนๆ ใช่ ว้าย ครู ครูนั่นแหละล้อเล่น มันคือสีชมพู ไม่ เราผิดอะ นักเรียนมันคือสีฟ้าจริงๆ ถามไม่เชื่อถามคุณลุงเฮสเตอร์ได้ ใช่ลูก มันคือสีฟ้าลูก ไม่ใช่สีชมพู สีชมพูนั่นมันวันอังคารลูก วายวาย ผิด ผิดแล้วก็มาร้องไห้เป็นอะไรเนี่ย ใช่ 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 ครูบอกว่าใครตอบผิดต้องทำความสะอาด เฮ้ยลูกนะ ล้อเล่นหรือเปล่า ครูไม่ได้พูดนะ เราอย่าไปคบกับคนที่ตะคอกใส่เราตอนที่ตัวเองตอบผิดแล้วก็มาร้องไห้แบบนี้เถอะ ไปเล่นด้วยกันเถอะปะ เออ เราไม่ชอบคนแบบนั้นเลย แล้วตอบผิดก็ทำมาเป็นร้องไห้ โอ้ย เราเล่นด้วยกันดีกว่านะ ใช่ใช่ เล่นต่อบล็อกต่อตึกกันดีกว่านะ เนี่ย ทรุบ ทรุบ โอ้ย เมื่อไหร่จะต่อได้เนี่ย พวกเราเล่นด้วยกันห้าคนยังสนุกกว่าเล่นกับคนที่ตอบผิดตะคอกใส่เราตอนแรกเราร้องไห้เถอะ งั้นฉันกับไบรอันจะไปปลูกต้นไม้นะ ฉันอยากปลูกต้นอัญชัน ฉันจะปลูกต้นสตรอเบอรี่ต่อ งั้นนี่ ฉันเทน้ำให้นะไบรอัน เรามาชิมสตรอเบอรี่ ฉันอยากดมกลิ่นอัญชันจังเลย เฮ้ยฉันอยากเล่นโคลนต่อปราสาททรายกันไหมผู้หญิง ได้สิ งั้นแคทตี้ขอเล่นกับน้องคาราเมลนะ ได้เรามาต่อปราสาททรายกัน ฉันขอสไลเดอร์ วิววิเข้า mud เลย mud แปลว่าโคลนนะคะ นี่ตุ๊กตาของไบรอัน ไบรอันตุ๊กตานายหล่นหรือเปล่า โอ้ยใช่ใช่ นี่ทุกคนดมกลิ่นอัญชันที่เราปลูกไหม อุ้ยหอมจัง เชอะไม่เล่นดุดเราเล่นด้วยกันสองคนดีกว่านะ เนี่ย เดี๋ยวเราเล่นแซกโซโฟนกัน ติ้งติ้งติ้งงั้นเราจะเคาะละกัน ฉึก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 นักเรียนค่ะได้เวลานอนค่ะ ไปนอนกัน นอนกลางวันแล้วเหรอ เราไม่อยากนอนกับยายแบทกับยายเอลเฟนเลย งั้นเราต้องรีบจองเตียงแล้วแหละ ฉันอยากนอนด้านบน ฉันแคทตี้ขอนอนกับคาราเมลงั้นฉันจะนอนกับไรอันฉันนอนข้างๆแกแล้วกัน รีบไปนอนเถอะ ฉันง่วงแล้ว ไปไปไป เตียงเต็ม โสม เราขอโทษนะ เราขอโทษนะ เพิ่งมาขอโทษพวกเราในเวลานี้เนี่ยนะ อะไรกันครับเนี่ย คุณครูขาปิดไฟเลยค่ะ จ้า เอ๊ะแล้วทำไม Elephant กับ Bat ยังไม่นอนล่ะ เตียงเต็มครับ แล้วผมก็ขอโทษเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆ ก็บอกว่าทำไมมาขอโทษตอนนี้ ใช่ครับครู ขอโทษเพื่อนดีๆ เด็กๆ ทุกคนตื่นก่อน อะไรคะคุณครู เนี่ยเพื่อนเขาขอโทษ ก็เตียงมันเต็มนะคะ จริงครับ จริงค่ะ จริงค่ะ จริงครับ ขอโทษเพื่อนดีๆ เราขอโทษนะ เราขอโทษจริงๆ เราสัญญาว่าจะไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก ก็ได้